อ้าวมาตรวจสอบผมได้ไงอ่ะ
ผมไม่มีสิทธิ์ตรวจสอบครับผมเป็นประชาชนผมสามารถ
อ้าวเอาหนังสือมาตรวจสอบผมนะครับนะ
ถ่ายได้ครับ ผมผมไม่มีสิทธิ์ตรวจสอบครับผมเป็นประชาชนนะฮะ
อ่าไม่มีสิทธิ์แล้วขอผมได้ไงอ่ะ มาบอกผมได้ไงอ่ะ
เอา เอาผมต้องขอดูชื่อขอทราบชื่อ
นะผมปฏิบัติตามหน้าที่นะผู้ปฏิบัติหน้าที่อยู่
เข้าใจครับเข้าใจแล้วคันอื่นที่ต่อตูดผมครับพี่
ของคุณทำผิดคุณก็จะไปเบอร์ให้คันอื่นดิของเราทำผิดนะ
เอาเลยแล้ว
อาแสดงใบแยกสีครับพี่ ครับแสดงใบแยกสีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูแน่นอนครับผมให้ดูแน่นอนฮะ
ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงานนะครับนะ
ผมให้ดูแน่นอนครับ
ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงานนะครับ
ผมผมไม่ได้ขัดคำสั่งครับเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ
อ่าเดี๋ยวแสดงเลยครับผมนะ
อ่า
ครับ
ครับผม
รถฮีโน่ครับ
ครับผม
นั่น คืออะไร
ฮะ
อะไร
อะไรไม่รู้เบี่ยงช่องจราจรส้นตีนอะไรก็ไม่รู้
ทับเส้นไง
ครับนี่ครับ แยกพระรามสองนะฮะ ครับผม กระโดดมากวักเลยครับ รถจะชนตายหาฮะ นี่ครับแยกพระรามสองฮะ ขอดูหลักฐานการเบี่ยงกล้องจราจรครับ ครับผมผมยังไม่ทราบผมยังไม่รับข้อกล่าวหาผมขอดูหลักฐานก่อนครับ
อยู่นะ
ไปเปิดกล้องดูหลักฐานก่อนฮะ ครับผม
เรารู้ว่าเราผิดอยู่แล้วพี่
ผมผมผมไม่รับครับต่อท้ายผมเยอะแยะไปเมื่อกี้หกล้อต่อท้ายผมสามคันฮะ ผมไม่รับครับ
พี่ก็คนดูดีนะครับพี่นะ นะ
อ่าครับผมขอคืนฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอคืนครับ อันนี้ขอคืนนะฮะ ผมยังไม่รับข้อกล่าวหานะครับพี่เมื่อกี้ต่อท้ายผมสามคันสี่คันพี่มันกระโดดกวักรถผมคันเดียวได้ไง เมื่อกี้พี่กระโดดมาผมเบรกไม่ทันผมชนตายเลยนะพี่ เบี่ยงช่องจราจร ครับผมดูฮะ แล้วไปเปิดกล้องให้ผมดูด้วยนะครับรถที่ต่อท้ายผมอะ ครับผม อันนี้ฮะ ผมไม่ได้มีอะไรผมไม่มีปัญหาครับ
กล้องนะ
เอ้าพี่พี่ไลฟ์พี่พี่มีกล้องพี่
ไลฟ์สดเรื่องอะไรเรื่องอะไร
ผมขอไลฟ์สดเฉยๆฮะ
ไลฟ์สดเฉยๆลงดีๆนะ
ครับผม
ถ้าจะลงอะลงดี
ผมลงตามผมลงตามเฟซเลยครับผมไลฟ์สดอยู่ฮะ
อ่า ถ้าพูดไม่ดีเดี๋ยวเป็นเรื่องนะ
ครับผม
อ่า
อันนี้คือผมอยากรู้ว่ารถข้างหลังที่ผมต่อท้ายผมเมื่อกี้ สามสี่คันทำไมไม่เรียกครับ
ใครจอดให้คุณ
รถกระบะรถเก๋งจอดท้ายผมเยอะแยะเลยหกล้อก็จอดครับท้ายผมอะ
คุณดูไหมในกล้องคุณดูไหม
ดูได้ครับดูได้ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหลักฐาน
อ่า
ไม่เป็นไร
เนาะ ดูได้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลงบันทึกดีๆนะลงดีๆนะ
อ่าครับผมนี่ครับแยกพระรามสองฮะ
เดี๋ยว คอคอเตอร์นะบอกให้นะ
อันนี้ผมไม่รับข้อกล่าวหานะครับ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
อ่าแล้วผมไม่เอาใบสั่งด้วยครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็ส่ง
อ่าครับผม ผมไม่เอาครับผมไม่รับครับ ผมไม่เอาครับผมไม่เอา ไม่เอาหนูไม่ต้องรับ ไม่รับครับ จ่อท้ายผมเยอะแยะไปฟ้องเลยครับไปฟ้องเลย ไปฟ้องเลยครับไปฟ้องเลยครับ ครับผม ผมไม่รับข้อกล่าวหา ไม่เอาใบสั่งด้วยนะครับ รถต่อท้ายเยอะแยะต้องสามสี่คันไม่เรียกครับผมเรียกกวักคันเดียวฮะ เอาปิดไลฟ์สดให้หน่อย